ก็อยากให้คืนนะคะอย่าทำกับใครเลยแม่ลูกอ่อนเนี่ยเลี้ยงลูกเครียดนะคะ ลูกงอแง บางทีแม่เนี่ยโดนโกงนะในใจก็ยังแบบ อยากอยากได้เงินคืนอ่ะเราอยู่บ้านเลี้ยงลูกสามีไปทำงานเอาเงินมาให้เราแต่ว่าเรามาโดนโกงอย่างเงี้ยค่ะเราเสียความรู้สึกมาก เครียดงมหก
คุณแม่ลูกอ่อนคนนี้คือหนึ่งในสมาชิก Facebook กลุ่มมังกรตุลห้าห้าซึ่งเป็นการรวมกลุ่มของกลุ่มแม่บ้านและคุณแม่เพื่อแชร์เรื่องราวและประสบการณ์ต่างๆในการเลี้ยงดูลูก ซึ่งได้เปิดมาประมาณหนึ่งปีครึ่งแล้วและที่ผ่านมาก็ไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติแต่อย่างใด แต่เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมามีสมาชิกในกลุ่มได้นำเสนอสินค้าประเภทเพื่อการพัฒนาของเด็กยี่ห้อดังนำเข้าจากต่างประเทศนำมาเสนอขายในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดผู้เสียหายเห็นว่าสมาชิกเป็นคุณแม่เหมือนกันจึงตัดสินใจสั่งซื้อ แต่หลังจากโอนเงินไปแล้วกลับไม่เป็นตามที่ตกลงกันไว้ทั้งส่งของล่าช้าส่งของไม่ครบไม่ตรงตามกำหนด บางครั้งก็อ้างติดขัดในเรื่องขนส่งรวมถึงของเงินคืนก็ถูกปฏิเสธ ผู้เสียหายได้ตรวจสอบข้อมูลของบุคคลที่แอบอ้างพบว่าคุณแม่รายนี้เคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาเมื่อประมาณสี่ปีก่อนและมีการแจ้งความเพื่อดำเนินคดีไว้ที่สถานีตำรวจพหลโยธิน ผู้เสียหายได้รวมกลุ่มมาร้องเรียนกับทางรายการสถานีประชาชนเพื่อไม่ต้องการให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับใครอีก
พฤติกรรมของเขาว่าเขาเคยทำมาแล้วแล้วเขาก็กลับมาทำอีกซึ่งเขาไม่กลัวที่ที่ที่จะใครใครมา ดำเนินการอะไรกับเขาอะค่ะเหมือนกับว่าเดี๋ยวเขาก็ถ้ารอให้เรื่องนี้เงียบเดี๋ยวเขาก็กลับมาทำใหม่พี่เชื่ออย่างนั้น
นอกจากการอ้างเรื่องขายของในราคาถูกแล้วกัสมาตรีศูนย์ชวการหรือบียังบอกกับทีมงานอีกว่าผู้แอบอ้างยังสร้างเรื่องว่ามีเส้นสายในโรงพยาบาลชื่อดังสามารถที่จะช่วยรักษาอาการเกล็ดเม็ดเลือดต่ำของลูกสาวได้จึงวางใจแต่เมื่อไปถึงโรงพยาบาลเธอต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลเองทั้งหมด
ก่อนที่จะได้เงินกลับมาเนี่ยใช้ความยากลำบากมากก็คือ เราต้องโกหกว่าลูกไม่สบายบ้างแล้วก็ ต้องโกหกว่าเนี่ยทางทะเลาะกันทางบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะแบบว่าเหวี่ยงใส่อะไรอย่างเงี้ยว่า เนี่ยเขานะต้องขับรถออกไปข้างนอกตากฝนตากแดดคือ ก็แปลกใจนะคะว่าทำไมถึงมาโกรธทั้งๆที่มันเป็นเงินของเรา
ขณะนี้ผู้เสียหายทั้งหมดได้แจ้งความไว้ที่กองบังคับการปราบปรามโดยมีพันตำรวจโททองศูนย์อุ่นวงพนักงานสืบสวนกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามรับเรื่องไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ระบุข้อหาว่าเป็นการฉ้อโกงหรือผิดสัญญาขณะนี้กำลังรวบรวมข้อมูลหลักฐานและเตรียมเรียกผู้กระทำผิดเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงต่อไป ธนิตาเทียนเงินไทย พี บี เอส รายงาน
ท่านผู้ชมคะกรณีเรื่องของการหลอกซื้อของเล่นเด็กนะคะทำให้เสียเงินนับเป็นล้านก็ว่าได้นะคะเราจะมาร่วมกันพูดคุยแล้วก็หาแนวทางแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะคะวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านพันตำรวจเอกสมชายเกาสำราญค่ะรองผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนอกเหนือจากท่านรองผู้การสมชายแล้วนะคะเรามีตัวแทนของผู้เสียหายสี่ท่านมาร่วมพูดคุยกันนะท่านผู้ชมคะสองท่านแรกนี่เป็นคุณแม่ที่สั่งซื้อของเล่นนะคะส่วนท่านที่สามเนี่ยเป็นลักษณะของการซื้อของเล่นเพื่อไปทำธุรกิจนะคะก็คือซื้อของเล่นไปขายต่อนะคะส่วนท่านสุดท้ายนะคะไม่ได้อยู่ในกลุ่มของคุณแม่แต่ว่าทราบในพฤติกรรมแล้วก็จดจำได้ว่าเป็นคู่กรณีซึ่งเคยมาหลอกขายตั๋วเครื่องบินให้ตนเองเหมือนกันนะคะเดี๋ยวต้องขออนุญาตท่านรองผู้การคุยกับทางผู้เสียหายก่อนนะคะเอาละค่ะคุณแม่คนที่หนึ่งเลยนะคะคุณแม่คะคุณแม่ซื้อของนะคะจากผู้หญิงคนนี้หลายครั้งหรือยังคะ
ใช่ครับ
หลายครั้งค่ะ
ที่ผ่านมามีปัญหาอะไรไหมคะคุณแม่
ช่วงแรกจะได้ของครบ
ค่ะ
พอช่วงระยะกลางๆก็จะได้ช้า
ได้ช้า
หลังๆก็จะไม่ได้ของ
ครั้งสุดท้ายนี่ค้างกันอยู่ที่จำนวนเงินเท่าไหร่หรือว่าของเล่นมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ สี่หมื่นสามพัน บาทค่ะ
ซื้อของเล่นทีเดียว สี่หมื่นสามพัน บาทเลยเหรอคะ
ของเล่นจะเป็นของเล่นพวกมาจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รถเข็น
อืม
มาจากญี่ปุ่น
อ๋อ
ของเล่นมาจากอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะเข้าใจความรู้สึกนะคะคนเป็นแม่ถ้าหากว่าสามารถซื้อให้ลูกได้ก็คงจะพยายามหาอะไรที่ดีที่สุดให้ลูกอยู่แล้วนะคะแต่ว่ากรณีนี้นะคะเราโทรไปติดตามถามเขาว่าเมื่อไหร่ของจะได้คำตอบที่ออกมาก็คือ
ก็ผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆอะค่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวได้แล้วจะโทรไปบอก
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องโทรมาตามหรอก
ใช่
อืมค่ะแล้วคุณแม่คนที่สองนะคะคุณแม่คนที่สองนี่เห็นบอกว่าเป็นเหตุเกิดขึ้นเมื่อสี่ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นพฤติกรรมยังไงคะเมื่อสี่ปีที่แล้ว
เป็นพฤติกรรมลักษณะเดียวกันก็คือหลอกเพื่อนๆในอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือทุกคนนะคะก็อยากจะได้ของดีให้ลูกอะเนาะอยากได้ของดีราคาถูกแล้วเขาก็ไปหลอกให้เพื่อนเนี่ยค่ะเปิดร้านเปิดเว็บไซต์แล้วตัวเขาเองเขาก็บอกว่าเขามี power สามารถหาของได้ในราคาถูกมากซึ่ง
อืม
ตรรกะในการขายแล้วมันไม่ได้ ราคาของเท่านี้
แล้วทำไมเราถึงเชื่อเขา
อ๋อจริงๆแล้วตัวหนูรอดตัวหนูรอดเพราะหนูรู้ว่าราคานี้ไม่ได้ แต่ไปหลอกผ่านเพื่อนก็คือผ่านเพื่อนคนหนึ่งที่เปิดเป็นร้านค้าแล้วเพื่อนก็มาเสนอเออเนี่ยเท่านี้เท่านี้นะหนูก็โอนไปให้เพื่อนสามแสนแต่พอถึงเวลาที่ของจะมาปรากฏว่าเพื่อนบอกว่าไม่ได้เราก็เลยถามว่ามาจากใครเพื่อนบอกว่ามาจากคุณคนนี้แหละ
อืม อ๋อเลย
ก็อ๋อเลยแล้วก็เลยบอกเพื่อนว่าฉันบอกแล้วว่ามันไม่ได้แต่ทีนี้คือมันไม่จบตรงที่ว่า หลายๆคนเนี่ยค่ะโดนโดนกันเป็นร้อยคนนะคะเมื่อเมื่อสี่ปีก่อนเพราะว่ายอดที่โอนแต่ละคนไม่ใช่เจ็ดแปดร้อยค่ะหมื่นกว่าบาท ถ้าจำไม่ผิดก็คือเพื่อนคนหนึ่งโดนไปเจ็ดแสนอีกคนหนึ่งล้านสองและไม่รวมรายยิบยิบย่อยๆ
อืม
ทีนี้สี่ปีที่แล้วพอผ่านมาอีกเนี่ย เราก็เลยจำได้เพราะมีคนส่งลิงก์ในโซเชียลเน็ตเวิร์กมาว่าคนนี้จำได้ไหมเราก็อ๋อเลย
ที่อ๋อนี่คืออ๋อในพฤติกรรมของเขาหรือว่าเขาใช้ชื่อเหมือนเดิมแล้วก็เรื่องเรื่องที่มาเล่า
อ๋อ เขาไม่เคยเปลี่ยนชื่อค่ะเบอร์บัญชีเบอร์โทรสี่ปีที่แล้วก็สี่ปีนี้ก็คือเหมือนเดิม แต่ที่แปลกก็คือพฤติกรรม step เดียวกันเป๊ะๆหลอกทุกคนในกลุ่มก็คือโปรไฟล์ในในเรื่องส่วนตัวอันนี้ขอไม่พูดถึงคือมันเป็นการ
อืม
make up อยู่แล้วแต่ที่สำคัญก็คือเขาหลอกให้ทุกคนเชื่อใจเชื่อใจเสร็จปุ๊บมันก็จะมีการตัดคนออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจากกลุ่ม ถ้าพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านเราก็คือยุแยงตะแคงรั่ว
คือใครดูท่าทางจะไม่ค่อยเชื่อเขาพูดเขาก็จะเริ่ม
ใช่ค่ะถ้าคนไหนทันเขาเขาก็จะเริ่มเขี่ยออกเขี่ยออกและสเปคลูกค้าของเขา
อ๋อ
ไฮโซกล้าควักจ่าย และก็จะต้องไม่ทันในเรื่องที่เขาลงขาย
คนมีเงิน ค่ะเข้าใจ
มันก็จะไปเรื่อยๆเหมือนกับปากต่อปากอะค่ะ
ค่ะ
แรกๆคนนี้ได้คนนี้ได้ก็จะปากต่อปากต่อไปแต่ทีนี้ที่พวกเราต้องการรวมกลุ่มเนี่ยก็อย่างที่ที่ที่เรียนท่านรองก็คือเรารู้ว่า power มันไม่เยอะแต่ที่สำคัญคือเราไม่ต้องการให้มันเกิดเหตุการณ์นี้กับคนอื่นๆใช่ค่ะใช่
จะได้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจนะคะได้ผ่านสื่อจะได้รู้ทันกันบ้าง
ถูกต้องค่ะจะได้ทันกันบ้าง
ค่ะ อืมอย่างรายที่สามเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนของคุณแม่รายที่สอง
ใช่ค่ะ
นะคะ เราเองไม่ได้ซื้อเพื่อให้ลูกโดยส่วนตัวแต่ซื้อแบบทำธุรกิจ
ถูกต้องค่ะ
ไม่ไม่ฉุกใจเลยเหรอคะว่าทำไมราคาถึงได้ถูกจังเขาแต่งเรื่องยังไงเราถึงเชื่อ
คือ เขาเขาจะแต่งเขาใช้จิตวิทยาในการแต่งเรื่องสูงมาก
ไหนยกตัวอย่างสิคะจะได้ดูว่าเออคนอื่นฟังก็ควรจะเชื่อด้วยได้
อย่างเช่นว่าเขาก็จะโปรไฟล์มาดูขอขออ้างเลยว่าเป็นเขาเป็นภรรยานายทหาร
อ๋อ
สามารถใช้ งบทหารเนี่ย มาเอาสินค้าจากอเมริกาสินค้าจากต่างประเทศลงเรือทหารแล้วก็น่ะสามารถนำส่งโดยที่ไม่ไม่เสียภาษีไม่เสียค่าขนส่ง
อืมแต่งเรื่อง
ใช้งบทหารทั้งนั้นใช่ค่ะแล้วเขาก็จะเอารูปที่แบบว่าใช้ขนส่งใช้ทหารขนส่งใช้ทหารขนเอาเอาของขนขึ้นรถทหารก็จะมาโชว์ให้เราดูว่า
อืม แล้วเป็นรูปของเล่นนั้นเลยหรือเปล่าคะที่ทหารยกอ๋อเหรอคะ
ใช่ถูกต้องค่ะก็คือแบบว่าเหมือนคล้ายๆว่าซื้อของพร้อมส่งจากร้านค้าอื่นแล้วก็มาหลอกว่าเนี่ยของฉันมีจริงของฉันทำได้จริง
อืม
นักลงทุนก็แบบว่าอุ้ยมันมีของจริงก็เลยเชื่อ ก็รอบแรกได้ หลังๆก็แบบไม่มีแล้วแล้วก็จะแอบอ้าง
ความเสียหาย อ๋อเหรอคะ
ว่า เออทำได้ทำได้งบทหารมันมีแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็อืม
เชื่อเขา
เชื่อเขา
เสียเงินไปครั้งสุดท้ายที่ไม่ได้ของเท่าไหร่คะ
มูลค่าหนึ่งล้านสองแสนบาท
หนึ่งล้านสองแสนบาทติดตามทวงเขาบอกว่า
ใช่ เขาไม่มี
บอกง่ายๆเลยไม่มี
ไม่มีค่ะ
เขาบอกไม่เดี๋ยวจะทยอยผ่อนจ่ายเดือนละห้าหมื่นเดือนละแสนนะ
ไม่มีค่ะ คือยังเป็นคดีความอยู่
แจ้งความไว้แล้ว
แจ้งความไว้แล้วสนพหลโยธินค่ะ
กี่ปีแล้วคะ สน.
เมื่อสี่ปีที่แล้ว
พหลโยธิน สี่ปีที่แล้วตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
ตอนนี้ก็กำลังรอฟ้องอยู่ค่ะ
รอฟ้องนะคะนี่ก็คือเราจดจำแม่นเลยนะคะสี่ปีผ่านมาพฤติกรรมมาเกิดขึ้นกับคุณแม่คนที่หนึ่งเราก็รู้เลยว่าคนเดียวกันบัญชีเดียวกันแต่งเรื่องขายของเล่นราคาถูกจากเมืองนอกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่เขาไม่คิดเรื่องใหม่เลยนะเนี่ยแต่เขาก็ยังหลอกได้นะอ้าวท่านที่สี่ท่านที่สี่ไม่ได้เป็นคุณแม่นะแต่เป็นลักษณะของการซื้อตั๋วเครื่องบิน
ใช่ค่ะ
ไปรู้จักกับผู้หญิงคนนี้ได้ยังไงเขาโฆษณาชวนเชื่อยังไงถึงเชื่อเขาคะ
ค่ะคือจริงๆเหมือนกับบอกว่าพี่ที่รู้จักกันนะคะเขาเคยซื้อตั๋วกับคนนี้แล้วเขาได้ไปจริงๆเหมือนเคยซื้อตั๋วไปเกาหลีไปญี่ปุ่นแล้วเออซื้อในราคาถูกมากเขาอ้างว่าสามีเขาอะค่ะเป็นทหารแล้วก็มีตั๋วจากสวัสดิการ ยู เอ็น ซึ่งทางเราเนี่ยตอนแรกเราก็เช็คประวัตินะคะเช็คประวัติโอเคคุณเป็นทหารจริงคุณเคยไปโครงการ ยู เอ็น เอ็ม ไอ ดี จริงคือว่าประวัติเขาโอเคถูกต้อง
เราก็ตรวจสอบในระดับหนึ่งเหมือนกัน
เราตรวจสอบระดับหนึ่งแล้วค่ะแล้วคือคนที่เคยไปก่อนนี้เขาก็ได้ไปจริงๆเราก็โอเคเราไว้ใจทีนี้พอเราก็โทรไปเช็คกับสายการบินค่ะว่าเออมีตั๋วล็อตนี้อยู่จริงไหมซึ่งมีอยู่จริงค่ะทีนี้พอเราโอนเงินเรียบร้อยแล้วอาทิตย์ต่อมาโทรไปถามสายการบินสายการบินบอกว่าตั๋วตั๋วอันเนี้ยคือว่าถูก cancel ไปเพราะว่ามีการเอาเงินไปจ่าย เราก็เลยเอะใจขึ้นมาใช่ว่าเอ๊ะเราเอาเงินไปจ่ายเขาแล้วแล้วทำไมเขาไม่ไปล็อกตั๋วเครื่องบินให้เราแล้วก็เลยติดต่อเขาไปค่ะขอนัดมานัดมาเจอนะคะมีการแบบว่าเซ็นสัญญากันว่าเออจะคืนเงินด้วยทางตัวนี้ก็มีหลักฐานว่าเป็นสัญญาที่เขาเซ็นว่าจะคืนเงินมีการถ่ายรูปมีบัตรประชาชนของเขาด้วยค่ะ
แต่เราจ่ายเงินแล้วอืม โอ้โหแต่
แล้วทีนี้เขาก็เหมือนตั้งเรื่องดราม่าใส่เราค่ะว่าเนี่ยเขาท้องเพื่อจะหย่ากับสามีเหมือนกับแบบเบี่ยงเบนไปเรื่องอื่นซึ่งจริงๆมันไม่เกี่ยวกับเราเราก็เลยโอเคแล้วสรุปคุณเจนบอกว่าโอเคนัดเซ็นสัญญาว่าจะโอนจะคืนเงินวันนี้วันนี้พอถึงเวลาวันนี้ตามกำหนดก็ขัดการติดต่อไม่รับสายพอเราโทรไปจิกบ่อยๆเขาก็บอกว่า
ไม่มี
มีเป็นผู้ชายมาค่ะมาบอกว่าเป็นทนายของคุณฝนเนี่ยชื่อทนายสุชาติแล้วก็มาขู่เรากลับด้วยค่ะบอกว่าเนี่ย
นี่คือโทรมาโทรมา
ใช่เหมือนเราโทรไปหาเขาหลายๆสายแล้วพอพอเขาไม่รับแล้วพอโทรไปครั้งนึงเขารับแล้วก็เป็นผู้ชายบอกว่าอ้างตัวเป็นทนายของทางฝนเนี่ยค่ะมาบอกว่าเขาจะแจ้งความเรากลับด้วยข้อหาว่าเราไปละเมิดความสุขสงบของเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อื ม ค่ะ สรุปเราเสียเงินไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ
คือรวมกันยอดคือตัวส่วนตัวหนูเองอะเสียแบบประมาณสักสองหมื่นบาทเพราะหนูซื้อเป็นการท่องเที่ยวส่วนตัวแค่สองคนแต่เพื่อนในกลุ่มเนี่ยซื้อต่อไปทำทัวร์ยี่สิบสามสิบไปก็รวมๆกันในกลุ่มมีประมาณสามสิบคนก็หนูว่า
เป็นแสน
เฉียดหลักล้านนะคะเฉียดล้านได้
เอา ค่ะโดยตัวของ คุณฝนนี่ก็คนเดียวกัน
คนเดียวกันค่ะ
สี่ปีที่แล้วกับทุกวันนี้ก็คนเดียวกัน
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะคราวนี้คงต้องถามนะท่านรองผู้การสมชาย
ครับ
คือมีทั้งซื้อของแล้วก็ได้ของจริงได้ของไม่ครบได้ของช้าจน ไม่ได้ของ
ครับ
พฤติกรรมเช่นนี้ทางกองปราบจะดำเนินการยังไงคะ
คือที่ที่มีมีคุณแม่บางท่านเนี่ยได้ไปแจ้งความที่กองปราบแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของหลักฐานอื่นๆก็คงจะค่อยๆรวบรวมไปนะครับเพราะเมื่อกี้ได้เรียนไปแล้วว่าอย่างเช่นเอกสาร แต่ผมคิดว่าในลักษณะนี้เท่าที่ฟังดูก็คือหลายท่านที่ถึงจะไม่คดีจะไม่เกี่ยวข้องกันทีเดียวนะครับแต่ว่ามันเป็นพยานซึ่งกันและกันนะครับว่าพฤติกรรมของคนเป็นแบบนี้ก็คงต้องขอความกรุณาว่าบางท่านอาจจะต้องไปให้การเป็นพยานบางท่านอาจจะต้องเป็นผู้เสียหายเองเลยนะครับ
ค่ะ
สำหรับกองปราบก็คงจะดำเนินดำเนินการส่วนหนึ่งคือจะรับจะจะผมจะไปดำเนินการ ดูแลเรื่องคดีให้ครับ
ค่ะโดยลักษณะพฤติกรรมเช่นนี้นะคะจะเข้าข่ายเรื่องของฉ้อโกงประชาชนได้ไหมหรือว่าจะเข้าข่ายในในข้อหาใดได้บ้างคะท่านคะ
มันมีอยู่สองกรณีครับก็คือว่า
ค่ะ
ถ้ามีการส่งมอบสินค้านะครับแล้วก็ อย่างต่อเนื่องมาแล้วสินค้าบางตัวได้สินค้าบางตัวไม่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นของลักษณะของการที่ ผิดในทางแพ่งนะครับคือคือไม่ส่งมอบสินค้าตามที่ชำระราคานะครับ
อืม ค่ะ
กับอีกอันหนึ่งก็คือการ แสดงข้อความมันเป็นเท็จปกปิดข้อความจริงที่ควรบอกให้แจ้งอันนี้ก็จะเป็นฉ้อโกงครับ
ค่ะ
เพราะบางส่วนเนี่ยผมฟังดูแล้วก็คือไม่ไม่ได้มีมูลความจริงอย่างที่ท่านสุดท้ายเรื่องตั๋วการบินเนี่ยครับตั๋วสายการบินเนี่ย
ค่ะอันนี้ไม่เคยได้ตั๋วเครื่องบินจากเขาสักรอบเลยอันนี้เสียเงินแบบชัดๆเลยค่ะท่าน
ครับ ครับแล้วก็ไอ้ชนิดข้อข้อหาสุดท้ายที่จะจะแจ้งข้อหารบกวนความสงบสุขมันไม่มีฮะ มันไม่
อืม
ครับ
ค่ะเข้าใจนี่ก็คืองั้นคนพูดก็คงไม่ใช่ทนายความจริงๆแล้วล่ะ
คงคงไม่ใช่คงจะอาศัยแอบอ้างคนอื่นมาเพื่อไม่ให้เราโทรมากกว่าครับ
ค่ะโดยลักษณะของความเดือดร้อนของผู้เสียหายเหล่านี้นะท่านใช้เวลานานไหมคะในการรวบรวมหลักฐานก็ดีในการไปติดตามตัวของ เอ่อเขามาพูดมาคุยกัน
ต้องต้องบอกว่าระบบกฎหมายเราเนี่ยไม่ไม่ไม่ค่อยรุนแรงนักในเรื่องนี้นะครับต้องถือว่ามันเป็นความผิดอันยอมความได้นะครับ
คุยกันได้
ก็ คุยกันได้แต่คราวนี้ว่าในการรวบรวมเนี่ยก็ก็อยู่ที่พยานหลักฐานเพราะอันเนี้ยอยู่ที่ว่ามันเท็จหรือไม่เท็จที่จะเป็นดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงนะครับมันเป็นข้อความอันเป็นเท็จไหมมีการแสดงข้อความจริงที่ควรบอกให้แจ้งไหมคือว่ามันมันไม่เท็จทั้งหมดฮะจริงบ้างไม่จริงบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ก็ยังก็ยังเข้าข่ายอยู่
แสดงว่าในบางกรณีอาจจะเข้าข่ายข้อหาทางแพ่ง
นะครับ ครับ
เรื่องผิดสัญญา
ครับ
ซื้อของไม่ได้ของไม่ครบไม่ตรงวัน
ใช่ครับ
อย่างนั้นเหรอคะท่านแต่ถ้าเกิดบางรายนี่เข้าสู่ฉ้อโกงเลยก็คือไม่ได้มีการส่งของ
ใช่ครับ ไม่มีการส่งมอบแสดงข้อความมันเป็นเท็จกันเลยครับหลอกกันเลย
ตั้งใจหลอกเลยอ๋อค่ะ
ครับ อันนี้เราเราได้จากการสอบสวนจากพยานหลักฐานที่จะจะไปมอบให้พนักงานสอบสวนนะครับเพราะว่าการแจ้งความครั้งที่แล้วเรายังไม่ได้มอบเอกสารกันนะครับ
ค่ะ
ก็ก็ขอเพียงแต่ว่าหลังจากนี้แล้วก็ส่งมอบเอกสารเพื่อให้พนักงานสอบสวนได้มีเอกสารในการดำเนินการฟ้องร้องต่อครับ
ค่ะแต่โดยหลักการกองปราบก็ค่อนข้างจะทำงานได้รวดเร็วอยู่แล้วนะคะเอาละค่ะทางตัวแทนของผู้เสียหายฟังอย่างทางท่านรองผู้การพูดแล้วมีข้อเสนออะไรเพิ่มเติมไหมหรืออยากให้ดำเนินการยังไงเพิ่มเติมไหม
ครับ
คือจริงๆแล้วทางเราเนี่ยนะคะเป็นแม่ๆที่ต้องการจะได้ของถูกให้ลูกอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกที่ว่าเขาเคยทำมาแล้ว แล้วเขาก็ทำอีกโดยที่ไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมือง
อืม
ยังใช้ power ของสามีอยู่เพราะฉะนั้นคือถามว่าทางเราต้องการที่จะให้เขา เขาเป็นโจทย์ของสังคมไหมเป็นจำเลยของสังคมไหมเนี่ยถ้าพูดตามจริงไม่มีใครต้องการ ทางเราก็อยากให้เขาออกมาชี้แจงว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเมื่อสี่ปีที่แล้วกับสิ่งที่ทำตอนเนี้ย ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่ผิดเขาไม่ได้ตั้งใจทางเรายินดีที่จะรับฟังนะคะ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตรรกะของเหตุผลที่มาที่ไปเขาควรจะชี้แจงอย่างละเอียด
อืม
ว่าทำไมสั่งของแล้วไม่ได้หรือว่ามีเหตุการณ์อะไร
อืม
ที่ไม่ใช่ว่าเงียบหายไปเลยอย่างนี้เพราะถ้าพูดกันเลยนะคะตามนิสัยคนไทยแล้วไม่ใช่เรื่องของฉัน
อืม
ฉันได้เงินคืนแล้วจบ และในส่วนที่พวกเราเนี่ยค่ะยอมเสียเวลาด้วยจำนวนเงินน้อยนิดซึ่งมันได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่เราไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์นี้กับคนรุ่นต่อๆไปอย่างตอนนี้พวกเราเป็นแม่แล้วปีหน้าล่ะ
อืม
แล้วปีต่อๆไปล่ะ
ก็จะมีคนที่อาจจะหลงเชื่อเขา
ก็จะมีคนที่เสียรู้เขาต่อๆไป อย่างเมื่อสี่ปีที่แล้วลูกหนูอายุสี่เดือนหนูก็เจอเขาอ่ะสี่ปีนี้ลูกคนที่สามหนูอายุสี่เดือนหนูก็เจอเขาแต่โชคดีหนูทำหมันแล้วหนูไม่ต้องเจอแล้ว
อืม อืม <laughs> โชคดีที่เรารู้ทันเขาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะเราจะมีวิธีการยังไงป้องกันคุณแม่เพื่อไม่ให้ตกไปเป็นเหยื่อของเขา มีมีจุดไหนที่โอ้คุณดูแล้วคุณไม่ต้องไปเชื่อเลยเป็นไปไม่ได้
จริงๆแล้วมันคือเขาสร้างโปรไฟล์สวยหรูทุกรอบ step เดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงแม้แต่ชื่อแม้แต่เบอร์โทร
อืม เพราะว่ามันได้ผลเขาเลยใช้สูตรเดิมได้
ทีนี้คือ ถูกต้องค่ะใช้สูตรเดิมแต่ที่ต้องรบกวนคุณตำรวจ
อืม
ว่าจะทำยังไงอ่ะให้
อืม
คือให้เขาออกมาชี้แจงแถลงข่าวก็ได้ค่ะ ยินดีรับฟังโซเชียลเน็ตเวิร์กกดคลิกเดียว
ค่ะ รู้กันหมด
ถ้าเขาไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้มีเจตนา
ค่ะคือความจริงวันนี้นะคะต้องเรียนท่านรองผู้การแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยว่าทางรายการเองก็พยายามประสานงานเขาให้เข้าสายว่าจะชี้แจงกันหน่อยไหมว่าติดขัดอะไรยังไงเขาก็ขอไม่ชี้แจงนะเขาเขาไม่พร้อมที่จะชี้แจง
มันเป็นอะไรที่คือถ้าคุณไม่ได้ตั้งใจจริง
นะ
คุณก็พูดออกมาเสียว่าคุณไม่ได้ตั้งใจ
อืมค่ะเข้าใจความรู้สึกกันนะคะ
แต่นี่คือเหตุการณ์คือคุณจงใจอ่ะ
ทั้งๆที่พวกเราเองก็พร้อมที่จะให้อภัยอยู่แล้วนะคะ
คุณเจตนา ใช่ค่ะเราพร้อมค่ะแม่แม่เหมือนกันพร้อมค่ะเรื่องที่ผ่านมาไม่มีใครว่าทุกคนมีผิดมีพลาด
อืม ค่ะ ค่ะ
ธุรกิจมีล้มเหลวได้แต่ปัจจุบันเนี่ยที่ทำอ่ะแล้วมันซ้ำรอยเดิมอะค่ะ
ค่ะ อืม
มันเป็นโปรไฟล์เดิมเป๊ะๆไม่มีเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง
เราก็ปรารถนาว่าคุณไปจัดการของเก่าให้เรียบร้อยแล้วคุณจะมาทำธุรกิจใหม่เราก็ไม่ว่า
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเอาละเรื่องนี้ก็ฝากเตือนนะคะทางท่านรองผู้การอยากจะเตือนยังไงบ้างคะ
คือ จากประสบการณ์นะครับเรื่องของถูกราคาถูกเนี่ยมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีนะครับ
อืม
เพราะนั้นเนื่องจากว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กของของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกระจายโดยทั่วไปนั้น เราจะเห็นว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดซ้ำๆหลายๆครั้งนะครับเพราะนั้นก็ต้องบอกว่าผู้บริโภคทุกท่านเนี่ยต้องต้องระมัดระวังเพราะว่าต้องบริโภคในราคาที่เป็นจริงนะครับ
อืม
ไม่ไม่ถูกจนเกินไปนักนะครับเพราะนอกจากถ้าถูกเกินไปนักเรายังมีสิ่งของของปลอมอยู่พูดง่ายๆของเลียนแบบอยู่ยังมีของเลียนแบบอยู่ในประเทศ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีสิ่งของที่ที่ไม่สามารถส่งมอบได้อย่างเงี้ยครับ
อืม
อันนี้ด้วยความที่ประชาชนเราไม่ได้ทราบข้อกฎหมายทุกท่านเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่า เออบางทีเขาก็อาศัยช่องว่างในข้อกฎหมายนั้นๆนะครับอย่างเมื่อกี้บอกว่าเขาเคยทำเมื่อสี่ปีก่อนเนี่ยเขาก็เกิดการพัฒนาในข้อกฎหมายมากขึ้นนะครับเช่นมีการส่งมอบบ้างไม่ส่งมอบบ้างเพื่อให้มันเป็นเบี่ยงคดีให้เป็นแพ่งมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
กรณีนี้หนูจะอยากจะบอกว่าเขาเคยไปคุยกับเพื่อนของหนูคนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเขาชี้แจงนี่เลยค่ะบอกเลยว่าการที่ส่งมอบสินค้าทั้งหมด จะมีความผิดไหมหรือรอบแรกส่งก่อนและรอบหลังไม่ส่งเขารู้กฎหมายอย่างดีเยี่ยม
อืม ก็จะเข้าสู่อย่างที่ท่านรองว่าอืม
ใช่ครับ เขาก็คืออาศัยจากพัฒนาการจากรายหนึ่งไปสู่อีกรายหนึ่งว่าข้อกฎหมายมีช่องว่างให้เขาเหมือนกับเราดำเนินคดีไปเขาก็จะมองเห็นช่องทางรอดแล้วว่าไอ้ตรงนี้รอดนะแต่อย่าลืมว่าประชาชนทุกคนไม่ได้รู้กฎหมายเท่าเทียมกันนะครับแต่กฎหมายเพียงแต่สันนิษฐานว่าทุกคนต้องรู้กฎหมาย
ใช่ ค่ะ
เพราะนั้นก็อันดับแรกคือเราต้องคิดไว้ก่อนว่าสิ่งของที่ราคาถูกเนี่ยมันไม่มันไม่มีแล้วครับราคาถูกที่ไม่เป็นจริงนะครับ
อืม
เพราะว่ายังไงต้นทุนการผลิตก็คงต้องเป็นราคานั้นนะครับ
ไว้ใจไม่ได้
ครับผมเพราะนั้นก็ราคาที่บริโภคก็ควรราคาที่เป็นจริงครับ
และอย่างหนึ่งที่ควรจะตั้งข้อสังเกตอะไรที่มันมาแบบไม่ถูกต้องไม่ถูกทางของมันนะฮะให้ระแวงไว้เลยว่าอาจจะมีอันตรายได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเขาบอกใช้เส้นสามีขนขึ้นเครื่องทหารได้ให้ทหารขนมาเสียภาษีมันมาแบบไม่ถูกต้องมันมาแบบไม่ค่อยดีเรารับของไม่ค่อยดีมาอยู่ตัวเราเราก็อาจจะโชคไม่ดีไปด้วยก็คือระวังไว้ก่อนดีกว่านะคะอะไรไม่ดีไม่ไม่ไม่เข้าท่าไม่ถูกต้องตามกฎหมายอย่าไปยุ่งดีกว่านะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้ฝากทางตำรวจกองปราบช่วยดูแลให้ด้วย
ครับ ได้ครับยินดีครับ
นะคะแล้วก็เดี๋ยวคุณแม่ก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจเต็มที่นะคะในการสนับสนุนข้อมูล
ครับ
กองปราบจะได้ทำงานอย่างรวดเร็วนะคะขอบคุณคุณแม่ทุกท่านนะคะแล้วก็รวมถึงในส่วนของผู้ที่เดือดร้อนจากเรื่องตั๋วเครื่องบินที่มาบอกเล่าคนอื่นฟังก็จะได้ฉุกใจคิดก่อนซื้อของเล่นหรือว่าก่อนซื้อตั๋วเครื่องบินนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับนะครับ
ค่ะเอาละค่ะนอกเหนือจากกรณีนี้นะท่านผู้ชมคะเราจะไปช่วยเหลือพี่น้องที่เดินทางมาจากบางละมุงจังหวัดชลบุรีเดือดร้อนนะคะจากโรงพักถ่ายขยะนะคะของพี่น้องที่อยู่ในจังหวัดชลบุรีในพื้นที่ของพัทยานะคะทั้งเรื่องกลิ่นนะคะทั้งเรื่องของขยะต่างๆตามถนนหนทางนะคะเป็นปัญหามาเกือบสิบปีแล้วนะคะยังหาทางแก้ไขไม่ได้เราจะติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณตีรัตน์มีบุญในสถานีประชาชนช่วงหน้าค่ะ
ที่พ่อกับแม่ก็ตี